วันเกิดครูเปรมปีนี้ ใครจุ่มลาบูบูได้ถูกสี รับไปเลยคัพเค้กคนละ1ชิ้นนี่เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
สตางค์ครับ
น้องกระตังคะวันนี้คุณครูมีลาบูบูให้เลือกทั้งหมด 12 ตัวอักษร มีหลายสีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล สีครีม สีน้ำตาลเข้ม สีเครดเนาะแล้วก็สีเขียว สีฟ้า สีชมพูเอาตัวไหนอ่ะเลือกมาเลย คิดว่าเป็นสีอะไร
สีน้ำตาลอ่อน
สีน้ำตาลอ่อน โอเค เรามาดูกัน อุ้ยเกือบถูกแล้ว แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะขอคนใหม่เลย น้องคิดว่าสีอะไรคะ
สีน้ำตาลอ่อน สีเขียว
คิดว่ารหัส E คือสีอะไรคะ
สีฟ้าครับ สีน้ำตาล
น้ำตาลอะไร
อ่อน
สีอะไรคะ
สีเขต
สี secret สีน้ำตาลเข้ม ถูกต้องรับไปเลยครับเค้กหนึ่งอันค่ะครับเค้กนี่ได้แล้วหนึ่งคน ต่อไปเป็นรหัส K ค่ะ มาดูกันสิว่าทุกคนจะทายสีถูกไหมน้องคิดว่าตัว K สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูยังไม่ใช่ค่ะ
สีเขียว สีฟ้า สีแดง
สีแดงลาบูบูจีนแดงใช่ไหมเนี่ย
สีเหลือง
สีเหลืองใช่เหรอ มันไม่มีนะ มีแต่สีครีมนะ
เขียวเข้ม
สีอะไรนะคะ
เข้ม
สีเขียวเข้ม เขียวเข้มไม่มีนะ
สีเขียวค่ะสีเขียวค่ะมีไหมคะ
คิดว่าตัว K สีอะไรคะ
สีน้ำตาลอ่อน
สีน้ำตาลอ่อนยังไม่ใช่
ชมพู
สีชมพูยังไม่ใช่นะคะ
สีเข็ดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
Happy Birthday นะคะครูเปรม
ขอบคุณค่ะ นี่เค้กนะคะ เย้ ได้ไปแล้วค่ะ2คน ต่อไปจะถามตัวดีดูนะ ว่าสีอะไร ขอดูเฉลยแป๊บนึง ดูแล้วอ่ะคิดว่าตัวดีสีอะไร
สีฟ้าครับ
ถูกต้อง ตัวเจคือสีอะไร
ชมพู
ชมพูใช่ไหมเดี๋ยวดูเฉลยก่อน โอ้ย